สมุนน้อยพร้อมลงสวนล่ะค่ะ สิไปย้ายลำมันซอยลุงเนาะค่ะเนาะ
ทางกูบ่เห็นทาง
ปู๊นลุงย้ายลำมันอยู่พุ้นค่ะ เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศเด็กๆ ช่วยงานมาฝากจ้า วันหยุดค่ะ
ย่างลูกไป
ค่ะ ลุงกับน้องเขย คุณสามีกับพี่ชายค่ะ ย้ายลำมัน รอสมุนน้อยมาเฮ็ดซอย สมุนน้อยมาแล้วค่ะ ได้ผู้ละตาเนาะ ใส่ลำมัน
มา มาเติม เขียด เขียด อย่าไปไล่มัน แค่เขียด มา มา
นี่ค่ะ ได้เวียก ได้เวียก ป้าบอกว่าเดี๋ยวป้าสิให้เอาเงินไปออกพรรษา สิได้มีเงินซื้อดอกไม้ไฟประทัดนะคะ มาจุด มันยางใหญ่ อันนี้หลานชายค่ะ หมวกเหลืองนี่หลานชาย ลูกอ้าย ลูกอ้ายบ้านเทิงมารับจ้างเด้อเพิ่น มันหลาย พ่อกับแม่กู้ข้าวก็บ่ซอย
เอาป้าไปเอาไม้กัน